นี่คือเหรียญทรงผนวชของรัชกาลที่9นะครับอันนี้อัปปาก้าเจดีเต็มนะผลิตน้อยอันนี้ก็สวยๆหลักหมื่นนะครับสภาพนี้ก็อยู่หลักพันนะครับ นี่หลักพันเกือบถึงหลักพันกลางๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นล็อกเก็ตนะครับผมเป็นล็อกเก็ตนะครับปี 2500 นะครับ25 ศตวรรษโอ้โหสวยทั้งคู่นะครับอย่างเหรียญนี้นี่คือผมบอกเลยนะยังมีหูมีตาถือว่าสภาพนี่ใช้ได้นะเพื่อนๆผ่านใช้นะครับผ่านใช้แต่รุ่นนี้หาสภาพสวยๆนั้นยากนะผมบอกไว้ก่อนนะสวยๆนั้น โอ้โหผมไม่อยากพูดนะครับ ลองเข้าไปดูในกลุ่มกันเองแล้วกันนะครับว่าการเช่าหาเป็นยังไงนะครับสภาพนี้คือไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ตามภาษาพระเขาเรียกว่าสภาพน่ารักนะครับนี่ยังมีหูมีตาจมูกชัดนะครับ ไม่ได้ลื่นปื้นไปซะทีเดียวนะเพื่อนๆแล้วเลี่ยมเงินอย่างดีนะใครที่แบบต้องการหาสะสมนะรุ่นเนี้ย แบบสบายสบายกระเป๋านะอันนี้เลยนะครับ ต่างกันเยอะนะครับผ่านใช้กับไม่ผ่านใช้นี่คือผมตั้งอยู่ในเกณฑ์ที่ต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ต่างกันค่อนข้างเยอะสวยๆก็คือ หมื่นกว่านะครับต้องพูดกันตรงๆนะครับอย่างอันนี้ก็อยู่หลักร้อยนะเพื่อนๆนะ กระไหลทองกระไหลทองสวยๆนะ ปิดทองสวยๆเลยเพื่อนๆเห็นไหม นี่ฝีมือนะ งานฝีมือเห็นไหม นี่อลูมิเนียมนะด้านหลังนี้เป็นอลูมิเนียมนะเพื่อนๆแต่ร่องการตัดนี่ชัดเจนนะครับเห็นไหม ร่องการตัดชัดเจนนะ นี่ นี่ปึกปัก กระไหลทองเต็มสวยนะครับ ลายต่างๆคมลึกเห็นไหม ลายต่างๆคมลึกเลยคมชัดลึกเลยใต้ฐานนี่โอ้โหเห็นไหม เนี่ย สวยมากนะครับแบบพิมพ์สวยจริงๆนะครับ อย่างเหรียญนี้นี่คือต้องยอมรับนะว่าหายากจริงๆนะเพื่อนๆหายากจริงๆแล้วผมเลี่ยมไว้ให้พร้อมใช้แบบนี้แล้ว นี่ เห็นไหมบล็อกเจดีเต็ม นี่ตัวหนังสือคมชัด เป็นแท่งเป็นสันเลยเป็นระเบียบเรียบร้อย ตัวหนังสือเห็นไหมปี2508นะครับหลังเจดีทองนะครับ เพื่อนๆ เอาง่ายๆเลยถ้าเป็นเนื้อทองฝาบาทเนี่ย เนื้อทองฝาบาทสภาพนี้นะ เจดีเต็มนะ ยังมีพันกว่าเลยนะเพื่อนๆอันนี้เนื้ออัปปาก้านะครับ ประทานโทษนะครับอันนี้เนื้ออัปปาก้านะครับเพื่อนๆเห็นไหม ถึงจะเก่าแต่เส้นกระแสการปั๊มตรงขอบนี่ยังเป็นเส้นเสี้ยนเส้นเสี้ยนเลยเห็นไหม วิ่งกระจุยเลยเห็นไหมคมนะครับนี่ความคมเป็นสันเลยเห็นไหมส่องรูเหรียญแท้ดูง่ายนะครับเนี่ย นี่เป็นสันเลยรอยปั๊มเห็นไหมคมคม เนี่ยนะครับเหรียญทรงผนวชรัชกาลที่9พร้อมเลี่ยมนะครับปี 2508 นะครับบล็อกนิยม เนื้ออัปปาก้าผลิตน้อยนะครับท็อปเลยในรุ่นนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ